ครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบเก้า ประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และการได้มาซึ่งวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดและมาตราหนึ่งร้อยสิบหก ซึ่งศาลฎีกาได้มีคำสั่งให้รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้นนะครับบัดนี้ ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งได้พิจารณาและวินิจฉัยคดีดังกล่าวเสร็จสิ้นแล้วนะครับ และมีคำสั่งให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี เขตเลือกตั้งที่สองใหม่ แทนคุณอุกฤษ ตันสวัสดิ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ดังนั้นจึงเป็นผลให้สมาชิกสภาพของความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่าน อุกฤษ ตันสวัสดิ์สิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสามสิบเก้า ครับ จึงขอแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ ดังนั้นจำนวนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ปฏิบัติหน้าที่ได้ครับทั้งหมด สี่ร้อย เก้าสิบสาม ท่านนะครับ องค์ประชุมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งก็คือ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ท่านครับ เรื่องที่สองครับรับทราบสรุปผลงานการประชุม รับทราบสรุปผลงานการ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบสี่ ปีที่สองและการประชุมร่วมกันของรัฐสภาสมัยสามัญทั่วไปนะครับระหว่างที่ หนึ่ง สิงหาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับในสมัยประชุมสามัญทั่วไปได้มีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร รวม สามสิบห้า ครั้งและมีการประชุมร่วมกันของรัฐสภารวม สาม ครั้งนะครับมีผลการดำเนินการดังนี้ การประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับหนึ่งร่างพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำนวนหนึ่งฉบับสองร่างพระราชบัญญัตินะครับ สองจุดหนึ่ง ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาครับจำนวน สิบเอ็ด ฉบับ สองจุดสอง คณะกรรมาธิการร่วมกันพิจารณาเสร็จแล้วและรอการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรครับจำนวน สามฉบับนะครับ สองจุดสาม ครับอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการร่วมกัน จำนวนหนึ่งฉบับครับ สองจุดสี่ รอการพิจารณากรณีวุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมนะครับจำนวนหก หกฉบับ สองจุดห้า อยู่ระหว่างการดำเนินการของวุฒิสภาจำนวนแปดฉบับ สองจุดหก คณะกรรมาธิการ สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเสร็จแล้วจำนวนหกฉบับ สองจุดเจ็ด อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำนวนยี่สิบเอ็ดฉบับ สองจุดแปด รอการพิจารณาในวาระที่หนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรจำนวนยี่สิบเก้าฉบับ สามร่างพระราชบัญญัติที่ประชาชนร่วมกันเข้าชื่อเสนอตามหมวดสามหรือหมวดห้าของรัฐธรรมนูญครับ สามจุดหนึ่ง อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการร่วมกันจำนวนหนึ่งฉบับ สามจุดสอง ได้รับความเห็นชอบจากรัฐสภาจำนวนหนึ่งฉบับ สามจุดสาม รอการพิจารณากรณีวุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมจำนวนสองฉบับ สามจุดสี่ อยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรจำนวนสองฉบับ สามจุดห้า รอการพิจารณาในวาระที่หนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรจำนวนห้าฉบับ สี่ ญัตติ สี่จุดหนึ่ง ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจจำนวนสอง สองญัตติ สี่จุดสอง ญัตติที่พิจารณาเสร็จแล้วนะครับจำนวนสองญัตติ สี่จุดสาม รายงานของคณะกรรมาธิการที่พิจารณาแล้วนะครับจำนวนหนึ่งเรื่อง สี่จุดสี่ รายงานของคณะกรรมาธิการที่รอการพิจารณาจำนวนห้าเรื่อง ห้า กระทู้ถาม ห้าจุดหนึ่ง กระทู้ถามสดครับจำนวนสี่สิบสามกระทู้ครับ ห้าจุดสอง กระทู้ถามทั่วไปตอบในที่ประชุมสภาครับจำนวนสี่สิบสามกระทู้ครับ ห้าจุดสาม ครับกระทู้ถามทั่วไปตอบในราชกิจจานุเบกษาจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบแปดกระทู้ หก เรื่องอื่นๆ หกจุดหนึ่ง เรื่องรับทราบพิจารณาแล้วจำนวนสิบเจ็ดเรื่องครับส่งคณะกรรมาธิการพิจารณาจำนวนสองเรื่องรอการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะได้นำไปบรรจุระเบียบวาระการประชุมในสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติเฉพาะเรื่องที่กฎหมายบัญญัติเสนอเพื่อทราบ จำนวนยี่สิบหกเรื่อง หกจุดสอง เอกสิทธิ์และความคุ้มกัน ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับจำนวนสี่เรื่องครับ หกจุดสาม การให้ความเห็นชอบบุคคลให้ดำรงตำแหน่งจำนวนหนึ่งเรื่อง เจ็ด สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอปรึกษาหารือในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับจำนวน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ข้อหารือนะครับ การประชุมร่วมกันของรัฐสภา หนึ่ง การเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อรับฟังความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จำนวนหนึ่งเรื่อง สอง การให้ความเห็นชอบหนังสือสัญญาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบ ให้ความเห็นชอบแล้วนะครับจำนวนสิบเรื่อง รอการพิจารณาของรัฐสภาจำนวนสิบเจ็ดเรื่องครับ สาม สมาชิกรัฐสภา ขอปรึกษาหารือในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดข้อหารือ ครับระเบียบวาระที่สองครับเรื่องที่ประธานจะแจ้งต่อที่ประชุมซึ่งไม่ปรากฏ เรียบร้อยนะครับเป็นระเบียบวาระที่สามระเบียบวาระที่สี่ไม่มีนะครับ ต่อไปเป็นการพิจารณาเรื่องด่วนครับ หนึ่ง ลงยัตลงมติญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี ท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับคณะจำนวนห้าร้อยห้าสิบเจ็ดท่านนะครับเป็นผู้เสนอ ก่อนที่ที่ประชุมจะดำเนินการลงมติ ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลง มติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลผมมีเรื่องชี้แจงสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกครับ การลงมติผมจะดำเนินการลงมติในญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลง มติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีก่อน แล้วจึงจะดำเนินการลงมติ ในญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลนะครับ เรื่องที่สองครับการลง การออกเสียงลงคะแนนนะครับตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวรรคสอง กำหนดให้รัฐมนตรีผู้ซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในขณะเดียวกับในขณะเดียวกันนะครับ ห้ามไม่ให้ออกเสียงลงคะแนนในเรื่องที่เกี่ยวกับการดำรงตำแหน่งครับ การปฏิบัติหน้าที่หรือการมีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องนั้นนะครับ ดังนั้นในการลงมติญัตติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีครับ ที่ ดังนั้นในการลงมติญัตติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สามารถกดบัตรแสดงตนได้นะครับ แต่จะใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนไม่ได้นะครับ ทุกท่านนะครับเพราะการดำรงตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีเกี่ยวข้องกับการดำรงตำแหน่งของรัฐมนตรีทุกคนโดยตรงครับตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับวรรคสองมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบวงเล็บหนึ่งและมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบสองวงเล็บสี่ สรุปแล้วการลงมติ ไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีทุกท่านไม่มีสิทธิ์ ลงคะแนนนะครับแต่ต้องแสดงตนนะครับ และในการลงมติ ญัตติไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล รัฐมนตรีที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ถูกขออภิปราย ที่ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ เฉพาะรัฐมนตรีที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่ถูกขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับรัฐมนตรีผู้นั้นสามารถกดบัตรแสดงตนได้ครับ แต่จะใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนไม่ได้นะครับเพราะเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับเรื่องที่ลงมติโดยตรงตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดวรรคสองครับ ครับก่อนที่จะขอมตินะครับขออนุญาต ตรวจสอบองค์ประชุมครับพร้อมใช้สิทธิ์ แสดงตนได้เลยครับ แสดงตนได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับใครยัง ไม่ได้แสดงตนครับ ไม่มีนะครับส่งผลได้เลยครับ จำนวนผู้เข้าประชุมครับสี่ร้อยแปดสิบห้าท่านนะครับ ครบองค์ประชุมผมขออนุญาต ขอมติเลยนะครับ ท่านบุญยอดครับจะหารือใช่ไหมฮะ ไหนครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับบุญยอดสุขินไทยประชาธิปัตย์บัญชีรายชื่อครับเมื่อสักครู่นี้ท่านประธานเช็คองค์ประชุม
เชิญครับ
สี่ร้อยแปดสิบห้า ขณะนี้มีคนมาลงชื่อท่านดูที่จอสิครับ สี่ร้อยแปดสิบ คนครับเป็นความผิดพลาดไหมครับ
ท่านสมาชิกที่ยังไม่ได้ลงชื่อนะครับกรุณาไปลงชื่อด้วยนะครับ กรุณาไปลงชื่อด้วยนะครับห้าท่านครับที่ยังไม่ได้ไปลงชื่อ ลงชื่อด้วยนะครับ ผมขออนุญาตดำเนินการเลยนะครับขอมติเลยครับ ต่อไปผมจะให้ที่ประชุมลงมติว่าจะ ไม่ไว้วางใจหรือไว้วางใจ คุณยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะครับ ผมจะขอ ชัดๆนะครับ ท่านสมาชิกใช้สิทธิ์ออกเสียงลงคะแนนครับสมาชิกท่านใดเห็นควรฟังนะครับ สมาชิกท่านใดเห็นควรไม่ไว้วางใจ กดปุ่มเห็นด้วย จะขัดความรู้สึกนิดนึงนะครับแต่ขั้นตอนก็ต้องเป็นตามนี้ครับ ไม่ไว้วางใจกดปุ่มเห็นด้วยครับ แต่ถ้าไว้วางใจกดปุ่มไม่เห็นด้วยครับ ชัดนะครับ แล้วถ้างดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงครับใช้สิทธิ์ได้เลยครับ ไม่ไว้วางใจกดปุ่มเห็นด้วยครับ แต่ถ้าไว้วางใจกดปุ่มไม่เห็นด้วยครับ งดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงนะครับ ชัดเจนนะครับ งดทั้งหมดหรือเปล่า เรียบร้อยนะครับ ไม่มีท่านใดที่ยังไม่ใช้สิทธิ์ลงคะแนนนะครับ เรียบร้อยปิดการลงคะแนนส่งผลได้เลยครับ มติครับ เห็นด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับ ไม่เห็นด้วยสามร้อยแปดงดออกเสียงสี่นะครับไม่ลงคะแนนเก้าครับ มติ มติการลงคะแนนไม่ไว้วางใจนะครับ ต้องมีคะแนนเสียงไม่ไว้วางใจไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง นะครับคือต้องไม่น้อยกว่า สองร้อยสี่สิบเจ็ดท่าน เอ้ย ต้องมีมากกว่าสองร้อยสี่สิบเจ็ดท่านนะครับ แต่นี่เสียงไม่ไว้วางใจมี หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถือว่าที่ประชุม มีมติ ไว้วางใจครับ ต่อไปเป็นการ ลงมติ ไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรี แต่ละท่านนะครับเริ่มจากอันดับแรกครับท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับรองนายกรัฐมนตรีนะครับอันดับสองพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัตครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม อันดับสาม พลตำรวจโทชัดกุลดิลกนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขอเริ่มที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงครับรองนายกรัฐมนตรีครับ ขอมติที่จากที่ประชุมเลยนะครับ ถ้าไม่ไว้วางใจกดปุ่มเห็นด้วยเหมือนเดิมครับ ไว้วางใจก็กดปุ่ม ไม่เห็นด้วยนะครับ แล้วก็งดออกเสียงก็กดปุ่มงดออกเสียงครับ ใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับ คงไม่ต้องตรวจสอบองค์ประชุมนะครับเพราะเราลงมติต่อเนื่องอยู่แล้วครับ ใช้สิทธิ์ได้เลยนะครับไม่ไว้วางใจกดปุ่มเห็นด้วยครับไว้วางใจกดปุ่มไม่เห็นด้วย งดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยปิดการลงคะแนนครับส่งผลได้เลยครับ มตินะครับเห็นด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดครับ ไม่เห็นด้วยสองร้อยแปดสิบเจ็ดครับถือว่ามติที่ประชุม ที่ไม่ไว้วางใจมีหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดคะแนน ไม่ถึงครึ่งหนึ่งนะครับถือว่าที่ประชุมมีมติไว้วางใจครับ ท่านที่สองครับพล ครับเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพผมสาธิตปิตุเตชะสามเก้าหนึ่ง ไม่ไว้วางใจครับเลขสองครับเห็นด้วย
บวกเพิ่มหนึ่งนะครับท่านสาธิตครับ
กับผมนายแพทย์บัญญัติเจตนาจันทร์หนึ่งหกห้า ไม่ไม่ไว้วางใจครับ
ครับ เท่าที่เราได้ตกลงกันในที่ประชุมนะครับถ้ามีการปิดการลงคะแนนแล้วก็ไม่ให้ใช้สิทธิ์แต่ก็จะให้ท่านได้เสนอขานตัวเองเพื่อบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ ว่าท่านอยู่นะครับแต่คะแนนไม่ต้องบวกเข้าไปนะครับ
ค่ะ
ท่านประธานนะ คือมันคนละกรณีกันนะครับกรณีนี้ผม
เป็นข้อแนะนำของท่านนิพนธ์วิสิทธิ์
ไม่ใช่ครับสองประเด็นฮะคือประเด็นแรกคือท่านยังไม่ได้บอกว่าปิดการลงคะแนน
นะฮะ
นะครับท่านเพียงกำลังทบทวน
เมื่อกี้ผมถามแล้วครับ ผมถามแล้วครับว่าเรียบร้อยยังครับ
เครื่องผมมีปัญหาแล้วครับท่านประธาน
ไม่เป็นไรครับเขาบันทึกไว้ในรายงานอยู่แล้ว
ผมมีเจตนาจะลงผมอยู่ในที่ประชุม ซึ่งผมก็อยู่ในที่ประชุมท่านประธานนะ
ครับมีมีท่านไหนอีกครับที่ยังไม่ได้ใช้ยังไม่ได้
ค่ะ
คุณหมอบัญญัตินะครับก็บันทึกไว้ครับก็เชิญครับ
ค่ะอานิกอมรนันท์ค่ะ บัญชีรายชื่อไม่ไว้วางใจค่ะ
ครับ
เครื่องเสียค่ะ
ครับบันทึกไว้นะครับท่านบุญยอดมีอะไรครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับบุญยอดสุขินไทยประชาธิปัตย์บัญชีรายชื่อครับ ท่านประธานคงจะเห็นตัวเลขนะครับว่า เมื่อท่านเช็คองค์ประชุมมี สี่ร้อยแปดสิบห้า ลงมติสองครั้งมีการกดลงมติ สี่ร้อยแปดสิบ เสียงครับ ท่านประธานครับมีคนกดบัตรแทนกันไหมครับหรือมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นครับ ท่านประธานต้องสอบสวนเรื่องนี้นะครับ
ครับขออนุญาตดำเนินการต่อเลยนะครับ
ท่านครับ ขออนุญาตครับธนิพนธ์ชัยนันท์พรรคประชาธิปัตย์ เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านประธานบอกว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยถ้าเครื่องเสีย ก็ถือว่าไม่ได้ลงคะแนนแต่ให้บันทึกไว้ในรายงานการประชุม แต่ว่าสิทธิของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ เราจะไม่มีโอกาสได้ตรวจสอบเครื่อง เอ่อลงมตินะครับ แล้วถ้าเครื่องเสียแล้วท่านประธานเพื่อนต้องการที่จะลงมติไม่ไว้วางใจท่านประธานบอกว่าไม่ให้เขาไม่ไว้วางใจเนี่ย ถูกต้องไหมครับ
อย่างนี้ครับท่านไปถามท่านนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์กันแล้วกัน
ไม่ใช่ครับ ถ้างั้นให้ท่านนิพนธ์
ท่านฟังก่อนฮะฟังก่อนครับ
ท่านประธานครับ ท่านประธานฟังผมนิดนึงครับ
ฟังเถอะครับ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องให้ท่านนิพนธ์ขึ้นไปนั่งเป็นประธานแทน
วันนั้นที่ประชุมพวกเรา ได้คุยกันเรื่องนี้แล้วท่านนิพนธ์เป็นคนเสนอเรื่องนี้ให้ปฏิบัติตามที่ผมปฏิบัติแล้วที่ประชุมเห็นชอบผมปฏิบัติตาม มติของที่ประชุมครับ ผมปฏิบัติตามมติของที่ประชุมครับ
ท่านประธานครับผมผมขออนุญาต สอบถามดุลพินิจของท่านประธานนิดเดียวครับ หมายความว่าเป็นความผิดของท่านสาธิตหรือเพื่อนสสคนอื่นที่เครื่องเขาเสียเหรอครับ แล้วไม่อนุญาตให้เขาลงคะแนน อย่างนี้ไม่ถูกครับ ท่านประธานครับถ้าเกิดท่านประธาน จะแสดงความเป็นกลางสักหน่อยครับ ต้องอนุญาตให้เพื่อนสสเนี่ยที่เขาอยู่ในห้องประชุมและประสงค์ที่จะลงมติแต่เครื่องเสีย ไม่ใช่กดไม่ทันนะครับ
ท่านครับ ถ้าเครื่องเสียนะครับตอนที่ผมถามว่าเรียบร้อยยังครับเนี่ยต้องทักท้วงต้องใช้สิทธิ์ตอนนั้นครับแล้วที่ประชุมของเราที่นี่เองครับ ความเห็นของที่ประชุมของเราที่นี่เองครับให้ผมปฏิบัติตามที่ผมได้ดำเนินการเมื่อสักครู่นี่ครับ เชิญฮะท่านสาธิตเชิญ
ท่านประธานที่เคารพครับผมสาธิตนะครับความจริงไม่อยากรบกวนเวลาสภานะครับแต่ว่ากรณีที่ท่านประธานวินิจฉัยเนี่ยคนละประเด็นกับที่ท่านนิพนธ์ได้พูดถึง ท่านนิพนธ์เนี่ยได้พูดว่าถ้ากรณีประธานกำลังจะลงมติเนี่ยถ้าเพื่อนสมาชิกไม่อยู่แล้วมาไม่ทัน อันนี้ไม่ให้โอกาสแต่ว่าผมได้นั่งอยู่ที่นี่ครับหมอบัญญัติก็นั่งที่นี่ครับคุณอนิกก็นั่งอยู่ที่นี่และเราต้องการแสดงเจตนาของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
เอาเอาอย่างนี้ครับถามท่านนิพนธ์จะเอายังไงผมเอาตามท่านนิพนธ์
แต่ผมตอบไป อ้าว
จบเลยฮะเอางั้นครับอ้าว นะท่านนิพนธ์ครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ ครับข้อบังคับเนี่ยนะครับโดยโดยหลักเนี่ย นะครับที่จะต้องปฏิบัติก็คือว่า เมื่อมีการปิดการลงคะแนนแล้วเนี่ยจะใช้สิทธิ์ไม่ได้ คือในกรณีที่ ปิดแล้วเนี่ยเดินเข้ามาแล้วขอใช้สิทธิ์แต่กรณีนี้มันอาจจะมีปัญหานิดนึงว่าสองท่านเนี่ยอยู่ในห้องประชุมแต่ว่าไม่ได้แจ้งประธานก่อนว่าเครื่องมันเสีย เพราะนั้นปัญหาตรงนี้
แล้วควรเอายังไงดีครับ
ผมผมก็ ผมก็ต้องเห็นด้วยครับกับท่านประธานว่า ควรจะแจ้งก่อนในระหว่างที่เครื่อง นะฮะ ที่ที่เครื่องใช้ไม่ได้อันนี้ต้องเรียนอย่างตรงไปตรงมาแล้วครับว่า อันนี้ก็คงไม่มีปัญหาแล้วครับว่าอย่างน้อยสองท่านสามท่านนี่ก็อยู่ในห้องประชุมได้แสดงเจตนาไว้แล้ว นะฮะ
หมายถึงดำเนินการตามที่ผมได้ดำเนินการใช่ไหมครับ
ครับโดยหลักก็ต้องยึดอย่างนั้นแหละครับในการข้อบังคับ
ครับ ฮะขอบคุณครับงั้นผมขออนุญาตผ่านเลยนะครับ
ครับ
ท่านบุญยอดมีอะไรอีกครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับบุญยอดสุทินไทยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ครับ ผมนำเสนอต่อท่านประธานเมื่อสักครู่ผมประท้วงเรื่องของตัวเลขที่ไม่เท่ากัน ท่านเช็คองค์ประชุม สี่ร้อยแปดสิบห้า ลงมติสองครั้ง สี่ร้อยแปดสิบ ทั้งสองครั้งท่านประธานครับนี่เป็นญัตติที่เป็นญัตติสำคัญของประเทศชาติ สภาแห่งนี้เป็นสภาผู้แทนราษฎรแห่งชาตินี้นะครับไม่ใช่สภาโจ๊กนะครับ ท่านประธานครับ สี่ร้อยแปดสิบห้า กับ สี่ร้อยแปดสิบ สองครั้งไม่เท่ากันครับ
ครับไม่เป็นไรครับ
ท่านประธานต้องหาวิธีการแก้ไขปัญหานี้ครับ
ไม่เป็นไรครับถ้าถ้ายังติดใจก็เสนอเรื่องมานะครับแต่ตอนนี้ผมเห็นว่ามันถูกต้องแล้วผมขออนุญาตดำเนินการต่อเลยครับ
ท่านเห็นว่าถูกต้องเพราะอะไรครับ
ท่านสุภชัยมีอะไรฮะ
ประธานครับผมประท้วงท่านครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับสุภชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ ผม ขอประท้วงท่านประธาน ผิดข้อบังคับข้อที่แปด ท่านเป็นประธานในที่ประชุมแห่งนี้ท่านก็มีหน้าที่ที่จะดำเนินการการประชุมให้มันเข้าร่องเข้ารอยให้มันเป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นผมไม่เข้าใจว่าจู่ๆท่านก็มีการจะขอถามท่านนิพนธ์วิสิทธิยุทธศาสตร์ขออภัย ท่านนิพนธ์เป็นใครอะครับ ท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนเหมือนกับทุกท่าน เพราะฉะนั้นผมว่าท่านนั่นแหละครับท่านประธานที่เคารพครับท่านก็ทำหน้าที่ของท่านให้ไปเรื่องอะไรที่มันเป็นเรื่องเล็กๆท่านก็อย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ที่จริงๆถ้าท่านให้นับคะแนนไปก็จบแล้วครับจะได้โหวตท่านรัฐมนตรีท่านอื่นผมรอที่จะลุ้นเสียบ
ที่จริง
กดอยู่เนี่ยฮะทำให้อารมณ์ค้างอะครับขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
นะขอบคุณครับ เหตุผลนะครับที่ผมถามท่านนิพนธ์ เพราะท่านนิพนธ์เป็นคนเสนอเรื่องนี้ในที่ประชุมและที่ประชุมเห็นชอบด้วยเท่านั้นเองครับไม่มีอะไรครับ ส่วนเรื่องท่านบุญยอดครับถ้ายังติดใจท่านก็ ดำเนินการต่อนะครับ แต่ ตอนนี้ผมเห็นว่าถูกต้องแล้วผมขออนุญาตดำเนินการต่อเลยนะครับ ครับท่านที่สองครับพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัตครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมครับขอมตินะครับ ถ้า ไม่ไว้วางใจกดปุ่มเห็นด้วยนะครับ ถ้าไว้วางใจกดปุ่ม ไม่เห็นด้วยครับงดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงครับใช้สิทธิ์ได้เลยครับ ครับมีใครยังไม่ได้ใช้สิทธิ์หรือเปล่าครับ ถามชัดเจนแล้วนะครับ ไม่มีนะครับ ปิดการลงคะแนนครับส่งผลได้เลยครับ มติครับเห็นด้วย หนึ่งร้อยหกสิบครับไม่เห็นด้วยสองร้อยแปดสิบสี่งดออกเสียงยี่สิบห้าไม่ลงคะแนนสิบเอ็ดครับถือว่าคะแนนไม่ไว้วางใจ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งครับถือว่าที่ประชุมไว้วางใจครับ ท่านที่สามนะครับ ท่านพลตำรวจโทชัดกุลดิลกครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยขอมติเลยนะครับ ถ้าไม่ไว้วางใจกดปุ่มเห็นด้วยครับ ถ้า ไว้วางใจกดปุ่มไม่เห็นด้วย งดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียงครับใช้สิทธิ์ได้เลยครับ มีใครยังไม่ใช้สิทธิ์ลงคะแนนหรือเปล่าครับ ไม่มีนะครับปิดการลงคะแนนส่งผลได้เลยครับ มติครับเห็นด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบสองครับไม่เห็นด้วยสองร้อยแปดสิบสี่งดออกเสียงห้าครับไม่ลงคะแนนสิบครับ ถือว่าคะแนนไม่ไว้วางใจไม่ถึงกึ่งหนึ่งนะครับ ก็ สรุปที่ประชุมมีมติ ไว้วางใจนะครับ ครับท่านสมาชิกครับ ก่อนปิดประชุมนะครับ รับทราบพระบรมราชโองการครับด้วยได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ประกาศพระราชกิจกากฤษฎีกาปิดสมัยประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญทั่วไปพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับก็เชิญท่านสมาชิกลุกขึ้นยืนรับฟังพระบรมราชโองการ เชิญท่านเลขาธิการอ่านพระบรมราชโองการครับ
พระบรมราชโองการประกาศ พระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญทั่วไปพศ สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า พระปรมาภิไธยภูมิพลอดุลยเดชปล ให้ไว้ณวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นปีที่ หกสิบเจ็ด ในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่ทรงพระราชดำริว่าตามที่ได้ตราพระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญทั่วไปพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั้น บัดนี้จะสิ้นกำหนดสมัยประชุมในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสิบห้า สมควรจะปิดประชุมได้แล้วอาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชกฤษฎีกาปิดประชุมรัฐสภาสมัยสามัญสมัยประชุมสามัญทั่วไปพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้รับสนองพระบรมราชโองการนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตรนายกรัฐมนตรี
ครับเชิญนั่งครับ ขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านครับ ปิดประชุมครับ